สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย เปิดผังทีมชาติไทยแต่ละตำแหน่ง อิชิละเอียดยิบใครเล่นตำแหน่งไหนบ้าง บิ๊กอ๊อดสุดภูมิใจตลอด แปด ปีที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอล เปิดผังทีมชาติไทยแต่ละตำแหน่ง อิชิชี้แจงละเอียดยิบใครเล่นตำแหน่งไหนบ้าง มาซาทาดะ อิชิกุนซือทีมชาติไทย เตรียมนำลูกทีมทำศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ ระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคมถึง สิบ กุมภาพันธ์ ซึ่งไทยเราอยู่กลุ่ม เอฟ ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย โอมาน และคีร์กิสถาน ซึ่งนัดแรกจะพบกับคีร์กิสถานในวันที่ สิบหก มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งทางมาซาทาดะ อิชิได้ประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบหก รายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยชี้แจงละเอียดยิบบางคนเล่นสองตำแหน่ง ผู้รักษาประตู สาม คนประกอบไปด้วยศิวรักษ์เทศสูงเนิน ปฏิวัติคำไหม และสรานนท์อนุอินทร์ ตำแหน่งแบ็คขวา สาม คนประกอบไปด้วย นิโคลัส มิเคลสัน สุพนันท์บุรีรัตน์ และสันติภาพจันง่อม ตำแหน่งแบ็คซ้าย สอง คนประกอบไปด้วยธีราทรบุญมาทัน และนิโคลัส มิเคลสัน ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก สี่ คนประกอบไปด้วย เอเลส ดอเลาะ สุพันธ์ทองสง พรรษาเหมวิบูลย์ และจักรพันธ์ไพสุวรรณ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ สี่ คนประกอบไปด้วยสารัชอยู่เย็น วีระเทพป้อมพันธ์ กฤษดากาแมน และพีรดลฉ่ำรัศมี ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก สอง คนประกอบไปด้วยเอกนิษฐ์ปัญญา และวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญ ตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวา ห้า คนประกอบไปด้วย เจริญศักดิ์วงษ์กรณ์ รุ่งรัตน์ภูจันทึก ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์ และสุพนัทเหมือนตา ริมเส้นฝั่งซ้าย สาม คนเป็นสุภโชคสารชาติ บดินทร์พาลา และปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์ ตำแหน่งกองหน้าเป็นสุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตา และธีรศักดิ์เผยพิมาย โดยทีมชาติไทยของเราเตรียมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันในวันที่ เจ็ด มกราคม ก่อนที่จะบินไปกาตาร์ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม บิ๊กอ๊อดสุดภูมิใจตลอดช่วงที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอล แปด ปีเต็ม บิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมฟุตบอลเข้าสู่โค้งสุดท้ายในการทำหน้าที่ประมุขบอลไทย หลังรับตำแหน่ง สอง สมัยติดต่อกัน รวม แปด ปีเต็ม ซึ่งทางบิ๊กอ๊อดได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลที่จะมีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ บิ๊กอ๊อดเปิดใจ สี่ อย่างสุดภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ให้กับวงการฟุตบอลไทย แปด ปีเต็ม อย่างแรกคือสมาคมฟุตบอลมีบ้าน คือสำนักงานเป็นของตัวเอง อย่างที่สองคือทีมชาติไทยทุกชุดจะมีศูนย์ฝึกเป็นของตัวเอง อย่างที่สามคือเรื่องโค้ชแต่ก่อนมีโค้ชระดับโปรไลเซนส์เพียงแค่คนเดียวคือโค้ชม้วนสุรชัยจตุภัทรพงศ์ ตนมองว่าเปรียบเสมือนนักเรียนที่ไม่มีครูสอน ก็เลยเปิดอบรมโค้ชระดับโปรไลเซนส์จนตอนนี้ทำให้มีโค้ชไทยระดับโปรไลเซนส์อยู่หลายคน และการตัดสินไทยลีกแต่ก่อนมีตำหนิ ผู้ตัดสินตัดสินไม่ดี ตนจึงอำนวยความสะดวกเอา วี อาร์ มาใช้ในการตัดสิน และเป็นชาติแรกในอาเซียนที่มี วี อาร์ มาใช้ในการตัดสินฟุตบอลลีก ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ